หน้าฝนน้ำมาก เชี่ยว ระดับน้ำเปลี่ยน ขอบบ่อลื่น เสี่ยงจมน้ำ ข้อแนะนำ อย่าเดินหรืออยู่ใกล้บริเวณขอบบ่อ เพราะขอบบ่อนิ่ม มีหญ้าปกคลุม อาจเกิดการลื่นไถลลงไปในน้ำ ทำสัญลักษณ์ ป้ายเตือน แนวกั้น เพื่อให้สังเกตเห็นขอบบ่อได้ชัดเจน ผู้ปกครองที่พาเด็กออกไปหาปลา เก็บผัก เก็บหอย ไม่ควรปล่อยเด็กให้ลงไปในน้ำ ไม่ลงไปในน้ำ เพราะระดับน้ำ กระแสน้ำ และพื้นใต้น้ำมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หากจำเป็นต้องลงไปในน้ำ ควรนำถังแกลลอนพลาสติกเปล่าผูกเชือก สะพายแล่งไว้ที่ตัว และนำมากอดไว้ที่อก เพื่อช่วยในการพยุงตัวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หน้าฝนมีความเสี่ยงต่อการจมน้ำสูง เนื่องจากระดับน้ำมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มีหญ้าปกคลุม มองเห็นขอบบ่อไม่ชัด เสี่ยงต่อการพลัดตกลื่นได้ง่าย 3 คำจำขึ้นใจ ทุกคนปลอดภัยไม่จมน้ำ ชูชีพ ใส่ชูชีพทุกครั้งที่เดินทางหรือทำกิจกรรมทางน้ำ กฎ ปฏิบัติตามกฎเช่น ไม่เล่นน้ำบริเวณที่มีธงแดง คลื่นลมแรง Rip Current ปฏิบัติตามป้าย คำเตือน งดดื่ม งดดื่มแอลกอฮอล์เมื่ออยู่ใกล้ ลงเล่นน้ำ กรณีที่ไม่มีเสื้อชูชีพ สามารถใช้อุปกรณ์ช่วยลอยน้ำเช่น แกลลอนพลาสติก ขวดน้ำพลาสติก